มีทำอะไรเหรอคะ
Tammy กวาดพื้น
กวาดพื้นโอ้ขยันจังเลย ต้องจัดรองเท้าไหมคะ จัดรองเท้าด้วยไหมคะ จัดไหม
ไม่จับ
เหรอ จัดรองเท้าก่อนก็ได้ค่ะ แล้วค่อยกวาดบ้านนะคะ ไปวางไม้ฝาดก่อนค่ะ โอเค มาจัดรองเท้าก่อนค่ะ มาหยิบรองเท้ามาเลยค่ะ รองเท้าแม่ตรงนู้นค่ะ มา รองเท้ามาจัดกันเร็ว มาจัดเลย นี่วางริมนี้ค่ะ นี่ หนูวางไว้ริมนู้นเลยค่ะ นั่นแหละ โอเคค่ะ
อันนี้คนหา
รองเท้าคุณแม่ค่ะ จัดเลยค่ะ
อันนี้ของอาจารย์แม่เหรอ
ใช่ค่ะ จัดแม่ค่ะ
อาจารย์แม่
วางให้เรียบร้อยเลยค่ะ เก่งมาก
มันก็ใส่เลย
ครบคู่ไหมคะ
โอ้โหมันเขาใส่
อันนั้นวางสลับกันค่ะ
อันนี้รองเท้าใคร
อันนั้นรองเท้าพ่อค่ะ วางชิดๆกันค่ะ
อันนี้รองเท้าไอ้จันทีมเหรอ
ใช่ค่ะ คู่ไหนอีกคะ ไปวางตรงนู้นค่ะ
อันนี้รองเท้าใคร รองเท้าไอ้จันทีม
ค่ะ วางตรงไหนคะ หมดที่ยังเต็มยัง เต็มยังคะ วางให้ชิดๆกันค่ะ ขยับชิด ขยับคู่นั้นมาค่ะ ขยับมาเรื่อยๆค่ะ ขยับคู่อื่นค่ะ ขยับไปอีกค่ะ ขยับคู่อื่นไปอีกค่ะ ถึงจะพอ พอไหม เบียดเบียดกันหน่อยค่ะ ฮะ ขยับคู่นั้นไปอีกสิลูก
มันเบียดเบียด
หรอ งั้นเอาไว้ตรงนั้นเลยค่ะ เอาซ้อนกันไว้อย่างนั้นก็ได้ค่ะ แล้วก็ไปกวาดพื้นค่ะ
อันนี้ตรงนี้
โอเคค่ะ กวาดพื้นได้เลยค่ะ
อันนี้กวาด
กวาดไปทางไหนคะ
ไปทางนี้
นุ่งกวาดมาทางนี้สิลูก กวาดมาทางหน้าบ้านสิคะนี่
ประตูเปิดนี่เหรอ
หืม
เปิดตรงนี้ ว่าเสร็จแล้ว
เสร็จยังคะ
ยัง วัดอันนี้ก่อนนิดนึง
อ๋อตรงนั้นก็เปื้อนเหรอคะ ตรงนั้นไม่ต้องไปกวาดหรอกค่ะ เสร็จยังคะ
ยัง
เราต้องกวาดบ้านทุกวันไหมคะ
ตรงนี้ต้องเก็บถังขยะ
หืม เหรอต้องกวาดบ้านทุกวันไหม
กวาดบ้านเก็บถังขยะด้วย
ต้องเก็บขยะด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอยังคะ
ยังจ้ะ
ถ้าพอแล้วบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนค่ะ บ๊ายบายกันค่ะ บอกท่านผู้ชมอย่าลืมกวาดบ้านทุกวันนะคะ